ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สารสวนชวนคิดวันนี้ จะพาผู้ชมไปชมบรรยากาศประเพณีสงกรานต์กับคณะคุณครู อนุบาลยโสธรนะครับ เช้าวันที่หนึ่งเมษายนนี้ เมษายนนี่ถือว่าวัน ขึ้นปีใหม่ของคนไทยนะ <laughs> อนุบาลยโสธร นำเริ่มต้นเลยนะเช้าวันนี้หนึ่งเมษายนเนี่ยเป็นวันเรื่องงามยามดี ท่านผู้อำนวยการรัตนะแสงทองทิพย์ คณะคุณครู ได้จัด กิจกรรม สงกรานต์ เรียกว่าเป็นประเพณีรดน้ำดำหัว เพื่อเป็นการ ขอพร <laughs> จากผู้หลักผู้ใหญ่จากผู้อาวุโสจาก คุณครู ซึ่งวันนี้มีอดีตผู้บริหารหลายท่าน มาร่วมงานนะครับ ท่านผู้อำนวยการก็นำคณะคุณครู ประกอบพิธี เดี๋ยววันนี้บรรยากาศมีอะไรบ้าง จะพาผู้ชมไปชม
แรกนะครับก่อนที่จะ
ครับเมื่อได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์นะครับ
ได้ประกอบพิธีสรงน้ำพระพุทธรูปนะครับ
คณะผู้บริหาร
ก็จะได้
คณะคุณครูก็มาพร้อมกันที่
ขออนุญาตเรียนเชิญ
บริเวณด้านหน้า พระพุทธรูปซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำโรงเรียนนะครับ ซึ่ง เริ่มต้นนั้นจะเริ่มด้วยการมา ไหว้พระ นะ มีการกล่าวคำขอขมาพระรัตนตรัย แล้วก็จะสรงน้ำพระ อันดับแรกเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับช่วงนี้ท่านผู้อำนวยการก็ เข้าไปกล่าวคำขอขมาพระรัตนตรัย นะครับ หลังจากที่ท่าน นำประกอบพิธีขอขมาพระรัตนตรัยเสร็จแล้วก็มีการอัญเชิญ พระประธาน ออกมาจาก
ขณะนี้ก็
ที่ประดิษฐานประจำ
ทำอัญเชิญพระพุทธรูปนะครับลงจากแท่นประดิษฐานนะครับหลังจากนั้นก็
นะเอามาประดิษฐานไว้ด้านนอก เพื่อที่จะประกอบพิธี
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ส่งน้ำพระนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นี่อันดับแรกท่านก็จะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นำไหว้พระก่อน นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
โดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียน
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ท่านรัตนะแสงทองทิพย์นะครับ นำคณะ
กล่าวตามข้าพเจ้านะครับ
ทุกท่านนี่
อิมินา
ไหว้พระ
สิจะเนเนวะ
ถือเป็น เริ่มต้นที่เป็นสิริมงคล
ประจำสถานศึกษานะครับ
นะครับ พอไหว้พระเสร็จปุ๊บ ท่านก็นำ สรงน้ำพระนะครับการสรงน้ำพระนี่ก็ถือว่าเป็นประเพณีของสังคม ที่นับถือ พุทธศาสนานะครับ ท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมจึงมีการสรงน้ำพระ เนี่ย <laughs> อันนี้มันต้องมาตีความอธิบายสักนิดหนึ่งนะครับ พระคือความดี นะครับ ถ้าจะพูดเป็นสำนวนก็เรียกกันว่าพระคือความดีผีคือความชั่วเพราะนั้นการสรงน้ำพระเป็นการสร้างสิ่งที่เป็นสิริมงคล เป็นการสร้างคุณงามความดี เอาความดีมาใส่ใจเรานะครับให้เราปฏิบัติชอบทั้งกายวาจาและจิตใจ ท่านก็คงเข้าใจกันแล้วว่าพระก็คือความดี ส่วนน้ำนั้นก็เป็นสัญลักษณ์ของความร่มเย็นนะครับ นะใครๆก็รู้ว่าน้ำนี่ เมื่อเอามา ต้องเนื้อทองตัวเราเราก็จะมีความสุขนะครับยิ่งหิวน้ำเลยดื่มน้ำไปแล้วก็เรียกว่ามีชีวิตชีวาขึ้นมากโขทีเดียวแหละนะ เพราะฉะนั้นน้ำจึงเป็น ตัวแทนของความร่มเย็นของจิตใจนะครับพิธีสรงน้ำนี้ เป็นประเพณี มาเนิ่นนานนะครับชาวไทยเราก็ปฏิบัติอย่างนี้อย่างต่อเนื่องกันมาหลังจากที่สรงน้ำพระ ประจำโรงเรียนแล้วก็มาสรงน้ำพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่ง
อันนี้คือความรักความผูกพัน
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ที่
นะครับ อนุบาลเราไม่เคยทิ้งกันนะครับ
หน้าเสาธงนะครับ ซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้
เหมือน เช่นเพลง
ก็เป็นที่สักการะของคุณครู
ไม้อนุบาลนะครับ
และก็นักเรียน
เป็นอนุบาลความลึก
ก่อนที่จะ
ที่พวกเรา
เข้าสู่ห้องเรียนนักเรียน
ครับเรียนเชิญครับ
ก็จะมาประทำพิธี ไหว้พระอยู่ตรงนี้นะครับ นะไหว้พระในช่วงเช้าๆอย่างเงี้ยทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีการประกอบพิธีด้วย หลังจากนั้นก็มา ทำพิธีสักการะ พระบรม ราชานุสาวรีย์
พระภูมิเจ้าที่
นะครับ
แล้วก็ศาลตายายนะครับ
ของ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
เราจะประกอบพิธีถวาย
ห้านะครับก็เป็นที่
เครื่อง บูชานะครับ
สักการะบูชา ของ
พระภูมิเจ้าที่
คณะคุณครูและนักเรียน
แล้วก็ศาลตายายนะครับ
นะครับ ซึ่งตรงนี้ ทางท่านผู้อำนวยการและคณะผู้บริหารคณะคุณครูก็มาสรงน้ำพระบรมราชานุสาวรีย์ด้วยนะครับ
เราจะประกอบพิธีถวาย เครื่อง บูชา นะครับ มีทานอะไรเอ่ย
เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
พระภูมิเจ้าที่ขอเรียนเชิญครับ
จากนั้นก็ไป ทำพิธี เซ่นไหว้หรือว่าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งก็คือเทพารักษ์นะครับ เป็นศาลที่ คณะคุณครูนักเรียนเคารพบูชานะครับ นอกจากจะมีศาลเทพารักษ์แล้วก็จะมีศาล
ถวายทาน
ตายายด้วยนะครับ นะ เรื่องตายายนี่ เป็นเรื่องของการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีนะเพราะว่า ทุกคนเรา เรามีบรรพบุรุษนะครับ เพราะฉะนั้นการไหว้ศาลตายายก็เป็นการรำลึกถึงบุพการีชน ผู้ที่ทำคุณงามความดีกับเรามาก่อนนะเมื่อเรา รู้ว่าเรามีบุพการี ในอดีต เราก็มาทำการสักการะ บวงสรวงบูชาเป็นการรำลึกถึงความความดี ของบุพการีชนนะครับ อันนี้คือความหมายของการมาสักการะศาลตายายนะครับ นี่ทุกท่านทุกคนมาที่นี่ นะเรื่องของเทพารักษ์ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คนไทยเรานับถือกัน หลังจากนั้นก็เป็นการ รำ เรียกว่าเป็นรำบวงสรวงนะครับ ครับหลังจากพิธีรำบวงสรวงเสร็จปุ๊บจากนั้นก็คณะผู้บริหารคณะครูก็ ฟ้อนรำเป็นแถว เข้าไปสู่สถานที่ ประกอบพิธีรดน้ำดำหัวนะครับ นี่มีนางรำฟ้อนรำอ่อนช้อยนำหน้านะครับตามด้วยท่านคณะผู้บริหาร ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอดีตผู้อำนวยการโรงเรียน อนุบาลยโสธรนะครับคณะ กรรมการการศึกษาพื้นฐาน แล้วก็ที่ตามมานี่เป็นชมรม บัวบานนะครับเป็นคุณครูที่นี่ ทั้งหมดนี่เป็นอดีตคุณครูที่นี่ ซึ่งเกษียณมาแล้วนะครับแล้วก็มารวมกลุ่มกันตั้งเป็นชมรมบัวบานนะครับ
ทีนี้ขบวนแห่นะครับ
ท่านที่เคารพครับนี่ก็มาถึงกิจกรรมที่สำคัญอีกแล้วนะหลังจากที่
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คณะผู้บริหารคุณครูผู้อาวุโส
กล่าวตามกับผมนะครับ
ชมรมบัวบานนั่งประจำที่แล้วนะครับ
โยโทโส
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน
โยโทโส
ท่านรัตนะแสงทองทิพย์
โมหะจิตเตนะ
ก็นำบุคลากรครูทั้งหมด
โมหะจิตเตนะ มาตาปิตูสุ
มาประกอบพิธี
มาตาปิตูสุ
ซึ่งพิธีนี้เรียกว่าพิธีขอขมาลาโทษ
ปะกโต ปะกโต ขมัตตุโน
ท่านที่เคารพครับพิธีนี้แหละ
โน กาย
ถือเป็นกิจกรรมที่สำคัญอย่างยิ่ง
มโนกัมมัง มโนกัมมัง
นะครับ
อโสจิกัมมัง
ท่านอาจจะไม่เคยได้ยิน
อโสสิกัมมัง สัพพะปาปัง
ว่า กรรมที่ทำมานั้นน่ะหลายท่านคิดว่า
สัพพะปาปังวินัสสันตุวินัสสันตุ กรรมใดๆ
ไม่สามารถที่จะ
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ผ่อนหนักให้เป็นเบาไม่
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
สามารถที่จะ
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ละ ผลกรรมที่ทำมาได้
กระทำผิดต่อท่านทั้งหลาย
จริงๆแล้ว
ทำผิดต่อท่านทั้งหลาย
ด้วยกายก็ดี
กรรมที่ทำมาจะเป็น
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ทางกายทางวาจาหรือทางใจแล้วแต่
ด้วยวาจาก็ดี
จะเป็นการกระทำด้วยความ
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ตั้งใจหรือ
ต่อหน้าก็ดี
ไม่ตั้งใจก็ตาม
ต่อหน้าก็ดี
และลับหลังก็ดี
สามารถที่จะ
และลับหลังก็ดี
ทั้งตั้งใจ
ยกโทษให้กันได้
ทั้งตั้งใจ
นะครับ
และไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ยกโทษด้วยการวิธีการมาทำพิธีขอขมานี่แหละ
และไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ขอให้ท่านทั้งหลาย
นะครับ
ขอให้พ้นภัยพาน
โดยเพ่งยิ่งแล้วเนี่ยความผิด
ขอให้ถึงเมืองแก้ว
ทางใจ
ขอให้ถึงเมืองแก้ว
เรียกกันว่ามโนกรรมนี่
ขอให้แคล้วบ่วงมาร
บางทีมันผิดพลาด
ขอให้แคล้วบ่วงมาร
นะครับ
ขอให้ได้พบพระศรีอาน
ไม่มีเจตนามันก็
ขอให้ได้พบพระศรีอาน
อาจจะคิดในสิ่งที่
ขอให้ได้ซึ่งขอให้ได้ถึงซึ่งพระนิพพาน
ไม่ดีไม่งามระหว่างกันได้ เพราะนั้นการทำพิธีขอขมา
ขอให้ได้ถึงซึ่งพระนิพพาน
ในอนาคตการ
ลาโทษนี่ ถือเป็น
ในอนาคตการ
กิจกรรมที่สำคัญอย่างยิ่ง
อันใกล้
อยู่เป็นมิ่งขวัญ
ท่านผู้อำนวยการท่านพาคณะ
เป็นร่มโพร่มไทร
เป็นร่มโพร่มไทร
ครูเนี่ย มาขอขมา
ปกปักรักษาลูกหลาน
ผู้อาวุโส
ปกปักรักษาลูกหลาน
นะครับซึ่งประกอบด้วยอดีตผู้บริหารโรงเรียน
ตลอดกาลนานด้วยเถิด
ตลอดกาลนานด้วย
สาธุ
ประกอบด้วยกรรมการสถานศึกษา
สา
สาธุ
ประกอบด้วยคุณครูอาวุโส
สา ครับลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญ
ที่เกษียณไปแล้ว นะที่เรียกกันว่า
ท่าน บพิตรสมนวัฒน์
ชมรมบัวบานเนี่ยครับ
อดีตผู้ในการเชี่ยวชาญโรงเรียน
หลังจากพิธีกล่าวคำขอขมาลาโทษเสร็จแล้วก็เข้าสู่พิธีการรดน้ำดำหัวนะครับ เริ่มด้วยท่านผู้อำนวยการสรงน้ำพระแล้วก็ นำรดน้ำผู้อาวุโสนะครับเป็นการกล่าวคำ ขอพรหรือเป็นการกล่าวคำอวยพรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้อาวุโสก็ ให้พรคณะคุณครู คณะคุณครูก็ อวยพรให้กับผู้อาวุโส เรียกว่าต่าง
ฝ่ายการเงินนะครับ
ฝ่ายต่างก็อวยพรซึ่งกันและกันการอวยพรซึ่งกันและกันนี่ถือว่าเป็น
ก็ต้องถือเงินเนาะ วันนี้นอกจากสรงน้ำ พระพุทธรูปประจำสถานศึกษาแล้วนะครับเราก็ได้
ปิยวาจา นะครับปิยวาจาที่ไพเราะ
รดน้ำขอพร ศาลตายายศาลพระภูมิเจ้าที่พระพุทธรูปหน้าเสาธง
สนอหูสนอโสต วาจาที่ไพเราะ ย่อมจะ
พระบรมชานุสกราชานุส
พรั่งพรูออกมาจากจิตใจที่งดงามนะครับ
ก็เป็นการ รดน้ำที่มือของผู้อาวุโสทุกท่านนะครับซึ่ง
นี่ วิธีการรดน้ำดำหัวนี่
ในขณะนี้ผู้อาวุโสก็
เป็นแสดงออกถึง
ให้พรนะครับอวยพร
ความมีน้ำใจซึ่งกันและกัน
คุณครูวัฒนธรรมดีงาม
นะครับแสดงออกถึงความรักความสามัคคี
จันหอมบ้านเกลือคำนะครับ
ของ
ก็เป็นการ
ผู้คนในชุมชนในสังคม
จุดบั้งไฟ นะครับชิงเงินรางวัล
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วก็อย่างโรงเรียนเนี่ย
เริ่มต้นที่วันที่สิบห้า
แสดงกิจกรรมเหล่านี้
แล้วก็สิบหกสิบเจ็ดนะครับ
เป็นต้นแบบของชุมชน เป็นต้นแบบของสังคมนะครับคุณครูที่นี่ จะทำอย่างนี้ทุกปีพิธีการรดน้ำดำหัวผู้อาวุโสเนี่ยครับนะคุณครูเรา ทุกท่านทุกคนที่นี่ มีความรักความสามัคคีกันเป็นอย่างดียิ่งทีเดียวนะครับ
ฉันทำถึงเกษตรสมบูรณ์
อาคุณอาคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อ
อ่าท่านรองท่านรอง
อาเป็น
ดีใจแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ คณะพี่พี่บัวบานนะครับ ถึงท่านจะ อำลาจากวงการ การศึกษาไปแล้วนะครับ
ท่านได้เห็นประเพณีสงกรานต์ของคุณครูอนุบาลยโสธรแล้วเนี่ย รู้สึกว่า ใครๆเห็นก็คงจะปลื้มใจ เป็นเพียงยิ่งมีวิธีการ ขอขมาลาโทษผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโส ซึ่งเป็นประเพณี ที่สำคัญอย่างยิ่ง การ รดน้ำดำหัว ก็ถือว่าสำคัญและยังไม่พอ ประเพณีการ ขอขมาลาโทษนี่เป็นประเพณีทางศาสนาพุทธท่านที่เคารพ การให้อภัยโทษ ซึ่งกันและกันเนี่ยถือเป็น พิธีกรรมที่สำคัญอย่างยิ่งขอขอบคุณท่านที่เคารพ ที่ตามชมมาตั้งแต่ต้นจนจบด้วยขอบคุณครับ
ท่านวาพิษสมณวัฒน์ท่าน ดรสวัสดิ์เทพศรี อดีตผู้อำนวยการ